สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนสมาชิก LD ทุกท่านนะคะ พบกันเป็นประจำทุกเช้าวันจันทร์นะคะ วันนี้ยังคงอยู่ในช่วงบรรยากาศของการเฉลิมฉลองของตรุษจีนอยู่นะคะ วันนี้วันที่ 12 กุมภาพันธ์ถ้านับภาษาจีนนะคะ วันจีนทางจันทร์จะทางปฏิทินจีนก็คือเป็นชิวซานั่นเองนะคะ หลายๆท่านอาจจะยังไม่ได้เริ่มงานเพราะหลายท่านยึดคตินะคะ เริ่มทำงานใน Q4 นะ แต่ว่าก็วันนี้นะคะ ก็ยังคงอยู่ในบรรยากาศของตรุษจีน ก็ขออวยพรให้ทุกๆท่านนะคะซินเจียอยู่อีซินนี้ฮวดไช้นะคะ บวงซืออยู่อีอีอีหมัวมั่วค่ะ เอ๊ะ แปลว่าอะไรเอ่ย แปลว่าปีใหม่นี้ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จนะคะ บวงซืออยู่อี แปลว่าไม่ว่าท่านจะคิดหรือตั้งความปรารถนาในเรื่องอะไรทั้งหมื่นเรื่องขอให้ประสบความสำเร็จทั้งหมด อีอีหมัวมั่วคือจงมีชีวิตที่เติมเต็มในทุกๆมิติของชีวิตนั่นเองนะคะ ก็เริ่มวันนะคะ เริ่มสัปดาห์ดีๆด้วยพลังงานบวกๆของนะคะ บรรยากาศของตรุษจีนค่ะ แล้วก็ต่อเนื่องไปเลยนะคะ ถึงบรรยากาศของวาเลนไทน์วันแห่งความรักนะคะ ขอบคุณทีม Challenger นะคะ ที่ได้ส่งการ์ดขอบคุณมานะคะ ก็เป็นการแสดงความรักกันที่น่ารักมากเลยนะคะ ก็บรรยากาศของ BNI นะคะ เราส่งเสริมเรื่องของบรรยากาศนะคะpositive attitude lifelong learning นะคะ แล้วก็ recognition ต่อกันนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ที่ได้มีการส่งพลังงานแล้วก็ พลังงานดีๆต่อกันในชุมชนของเราเนาะนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆท่านนะคะสำหรับทุกแรงกายแรงใจนะที่ได้ support ทางคุณใบตองนะคะสมาชิกจาก BNI Signature ที่ประสบเหตุไฟไหม้นะคะ ก็ได้รับการช่วยเหลือเบื้องต้นจาก BNI Signature ให้มีที่อยู่นะคะแล้วก็นอกจากนั้นเราก็ได้ช่วยเหลือกันในการบริจาคทุนทรัพย์ เพื่อให้ใบตองนั้นได้เริ่มต้นธุรกิจใหม่ ต้องเรียกว่าเริ่มต้นจากศูนย์เลยก็ว่าได้นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับน้องใบตองนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนเลยนะคะ ที่มีส่วนร่วมในการช่วยเหลือกันนะ นี่คือความน่ารักของชุมชน BNI เพราะเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะคะ แสดงความรักกันในวันนี้คีย์เลข9เข้ามาใน chat box เลยนะคีย์เลข9ให้กับทุกๆสิ่งเลย ทั้งเฉลิมฉลองวันตรุษจีน เฉลิมฉลองบรรยากาศวันแห่งความรัก เฉลิมฉลองการที่เราช่วยเหลือกันในชุมชนของเรานะคะ ก็เป็นสิ่งที่น่ารักมากๆเลยนะคะเอาละค่ะ วันนี้จริงๆแล้วพี่ปิงพี่เตียงอยู่ในระหว่างการเดินทางไปที่อเมริกานะคะ เพื่อไปเรียนรู้ค่ะ Lifelong Learning ทุกๆปีทั้งพี่ปิงและพี่เจงนะคะ ลงทุนเวลาและลงทุนทุนทรัพย์ในการที่จะไปเรียนรู้นำข้อมูลความรู้ใหม่ๆ มาอัปเดตให้กับพวกเรานะคะ เพื่อมาเป็นกลยุทธ์ในการทำธุรกิจของพวกเรานะคะ ให้มีชุมชนที่ยอดเยี่ยม แต่เราจะไม่หยุดไม่มีอะไรมาหยุดยั้งเราได้ค่ะ ทุกเช้าวันจันทร์เรามาเจอกัน 9 โมงถึง 10 โมงนะคะ วันนี้นะคะเราก็เริ่มต้นซีรีส์ใหม่ เป็นวันที่เราเริ่มต้นซีรีส์ใหม่กันพอดีเลยนะคะ สไลด์แรกเลยค่ะ ซีรีส์ที่จะเริ่มต้นในวันนี้นะคะ มาจากหนังสือเล่มนี้ค่ะ The Diary of a CEO ค่ะ 33 Laws of Business and Life Success นะคะ หนังผู้เขียนคือคุณท่านนี้ค่ะ คุณสตีเวน บัตเลตนะ เป็นหนังสือที่เรียกว่า ติด Sunday Times Best Selling Book นะคะ ก็เป็นหนังสือที่ขายดี แล้วก็บังเอิญได้มีโอกาสได้เห็นหนังสือเล่มนี้ ก็คิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีมากๆ เราเองทุกคนใน BNI คือ Leadership Game ค่ะ BNI คือ Leadership Game ไม่ใช่ Membership Game เราสนับสนุนและส่งเสริมให้สมาชิกของเราทุกๆคนมี mindset ของการเป็นผู้นำในทุกๆบริบทของชีวิต เพราะฉะนั้นเมื่อเราเห็นหัวข้อแบบนี้คิดว่ามันเป็นเรื่องที่ดี CEO ก็คือเจ้าของธุรกิจนะน่าจะเป็นบริบทที่เหมาะสมสำหรับทุกๆคนก็เลยหยิบนะคะซีรีส์ของหนังสือเล่มนี้มาฝากกันคิดว่าน่าจะเป็นซีรีส์หลายหลายตอนเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวจะค่อยๆทยอย เอานำหนังสือเล่มนี้มาเล่าให้ฟังเป็นตอนๆนะคะ ไปที่สไลด์ถัดไปค่ะ คุณสตีเวน บัตเลตนะคะบอกว่า success ค่ะทุกคนค่ะคนที่ประสบความสำเร็จในทุกๆคน หนังสือเล่มนี้เป็นตำราสู่ความสำเร็จ แล้วคนที่ประสบความสำเร็จทุกๆคนมีวิถี มีกฎมีรูปแบบการใช้ชีวิตที่ยอดเยี่ยมนะคะ แต่ว่าความสำเร็จเหล่านั้นมันต้องมาจากความสำเร็จรอบด้านในทุกๆมิติ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานปรัชญาการใช้ชีวิต การเป็นผู้นำหรือการที่เรา inspire ผู้อื่น ซึ่งก็น่าจะเป็นข้อมูลดีๆ ที่เราจะได้นำข้อมูลเหล่านี้ไป inspire ซึ่งกันและกัน และเป็นผู้นำที่ดีขึ้นและเก่งขึ้นในชุมชนของ BNI นั่นเองสไลด์ถัดไปค่ะ แต่ว่า <coughs> การเดินทางของผู้นำนะคะ ผู้นำพัฒนาได้นะคะ ผู้นำพัฒนาได้มันไม่ใช่ว่าคนเราเกิดมาแล้วเป็นผู้นำมันไม่ใช่ว่ามีหรือไม่มีทุกๆคนพัฒนาความเป็นผู้นำได้ มันคือการที่เรา continue นะคะ never ending improvement ไปสู่ journey ของเรา เพราะฉะนั้น journey ค่ะ เส้นทางนี้นะเส้นทางสู่ความเป็นผู้นำหรือการพัฒนาสู่ความเป็นผู้นำเนี่ยสำคัญมากกว่าจุดหมายปลายทางหรือเส้นชัยซะอีกนะเพราะฉะนั้นค่ะ journey enjoy the journey นะคะ because the journey is what matter the most ในเส้นทางการเดินทางของความเป็นผู้นำนะคะสไลด์ถัดไปค่ะนะคะในหนังสือเล่มนี้ก็ได้ให้แง่คิดนะคะ ว่าจริงๆแล้วการที่เราจะเป็นผู้นำหรือประสบความสำเร็จได้ มันต้องมาจากทั้ง private victory แล้วก็มันต้องเริ่มจาก private victory ก่อน แล้วจึงจะต่อยอดไปที่ public victory ได้ หมายความว่าถ้าเราจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ เราต้องเริ่มจากการเป็นผู้นำที่ประสบความสำเร็จในตัวเราเองก่อนนะคะ เราจะต้องปลูกฝังตัวเราเองยังไงให้มี private victory เพราะความสำเร็จเกิดขึ้นจากตัวเรา เมื่อเรามีความสำเร็จเราก็จะแผ่ขยายความสำเร็จนั้นไปให้กับผู้คนรอบข้างได้นั่นเอง สไลด์ถัดไปค่ะ แล้วก็ <coughs> ในหลักการของ private victory ทั้งหมดมีด้วยกัน 5 ข้อนะคะ 5 ข้อ แต่วันนี้จะเล่าให้ฟังแค่ข้อแรก เพราะว่าข้อแรกมันมีข้อย่อยอยู่ในนี้นะคะ ก็จะได้ให้ข้อมูลกันเขาบอกว่ากฎของ private victory คือ 1 เราต้องเข้าใจ the five buckets of life ก่อน the five buckets of life องค์ประกอบของความสำเร็จในชีวิตเราจะต้องประกอบด้วยถังทั้งหมด 5 ถังนะคะ แล้วก็มันจะต้องเป็น step ด้วยจาก step 1ไป step 2ไปถัง 3 ถัง 4 ถัง 5 นะคะเมื่อทั้ง 5 ถังประกอบกัน เราจึงจะมี Private Victory ในข้อที่ 1 นะคะ ได้อย่างสมบูรณ์ เพราะฉะนั้นเรามาดูกันค่ะ The five buckets of life องค์ประกอบของความสำเร็จในชีวิตจะเริ่มต้นจากอะไรบ้าง ไปดูที่ bucket แรกกันเลยนะคะ ถังข้อแรกค่ะ คือเรื่องของ knowledge ค่ะ เราจะประสบความสำเร็จได้ในมิติของการทำงาน เราจะต้องมีความรู้นะคะ เกี่ยวกับสายงานของเราค่ะ สิ่งที่อยากจะปลูกฝังก็คือว่ามันไม่มีใครรู้ไปหมดทุกเรื่อง เราจำเป็นต้องเป็นคนที่รู้จริงในสายงานของเราในสายธุรกิจของเรานะคะ แล้วก็มันเป็น never ending improvement น่ะความสำคัญวันนี้เราอาจจะมีข้อมูล มีความรู้เกี่ยวกับธุรกิจหรือ functional skill ของธุรกิจเรา แต่สิ่งที่อยากจะปลูกฝังมันไม่ได้สำคัญอยู่แค่นั้นค่ะ ความสำคัญมันอยู่ที่ never ending improvement มันอยู่ที่การหาความรู้อยู่เสมอ ในธุรกิจของเรานะแน่นอนว่าทุกวันนี้มันเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ถ้าเราไม่หมั่นหาความรู้ไม่เติมไม่อัปเดตความรู้ของเราอย่างต่อเนื่อง เราก็จะไม่สามารถ cope up กับสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงไปได้ เพราะฉะนั้นนะ success bucket ข้อแรกเลยก็คือเรื่องของ knowledge ความรู้เกี่ยวกับสายงาน จงใฝ่รู้ใฝ่เรียนหาความรู้อยู่เสมอ จงมี mindset ของ never ending improvement พัฒนาอย่างต่อเนื่องไม่หยุดยั้ง เพราะถ้าไม่พัฒนาคุณจะถูกสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปมันกลืนกินนั่นเองนะคะ นั่นคือ bucket แรกเรื่องของ knowledge หรือเรื่องของความรู้ไปต่อกันที่ bucket ที่ 2 หรือถังที่ 2 กันเลยค่ะ ถังที่ 2 คือเรื่องของ skills ค่ะ เมื่อเรามีความรู้แล้วนะคะ อันที่ 2 คือเราต้องมีทักษะและความเชี่ยวชาญทางด้านต่างๆนะคะ In the dynamic landscape of business world ในโลกของการทำธุรกิจ ในโลกของฉากทัศน์ทางธุรกิจที่มันเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เราจำเป็นต้องมีการปรับตัวนะคะ เราจำเป็นต้องมีการพัฒนาค่ะเขาบอกว่า the importance of developing and honing various skill เราจำเป็นต้องมีความชำนาญทักษะในด้านต่างๆนะคะ ทุกวันนี้ในการที่จะเป็นเจ้าของธุรกิจที่ดีและประสบความสำเร็จได้ เราจำเป็นต้องมีความเชี่ยวชาญทั้งสายงาน แล้วก็สายของการพัฒนาตัวเองทั้ง hard skill แล้วก็ soft skill hard skill ก็คือเรื่องที่ relate กับ professional ของเรา ส่วน soft skill ก็คือเรื่องของการที่เราจะเป็นผู้นำนะคะ ได้ดีขึ้นเรื่องของการสื่อสาร leadership หรือการปรับตัว adaptability นั่นเองนะคะ แล้วข้อที่ 3 ค่ะ พัฒนาทักษะและ skill ต่างๆ อย่างต่อเนื่อง มันมีความสำคัญต่อความสำเร็จและการเติบโตของเรา เห็นไหมคะ นี่คือสิ่งที่ BNI ปลูกฝังนะคะ เรื่องของ knowledge การเป็นผู้เชี่ยวชาญในสายงานของคุณคือการเป็น expert ใน LCD lowest common denominator ของคุณที่จะนำเข้ามาให้กับเพื่อนของคุณช่วยกันในการขยายธุรกิจ เริ่มจากตัวคุณในการที่คุณต้องมี knowledge คุณต้องมี skill นะคะ ลงลึกใน knowledge นะคะฟังก์ชันทางด้านต้องรู้ลึกรู้จริง นอกจากนั้นยังต้องพัฒนาอื่น ๆ ที่รอบด้านทั้ง hard skill แล้วก็ soft skill ด้วยนะคะ ไปต่อกันที่ข้อถัดไปนะคะ ที่คุณสตีเวน บัตเลตได้แนะนำเอาไว้ ข้อที่ 3 คือ network ค่ะ ข้อที่ 3 คือ network เครือข่ายทางสังคมเห็นไหมคะ เมื่อเรามี knowledge เรามี skill แล้วเราจึงจะสามารถใช้พลังทวีของ network ได้ Network ก็คือเครือข่ายทางสังคมค่ะ ความสัมพันธ์ connection สภาพแวดล้อม การเรียนรู้จากคนที่สำเร็จนะคะ สิ่งที่ต้องทำก็คือ building and nurturing professional networks ค่ะ หนังสือเล่มนี้บอกเลยค่ะ ว่าเราจำเป็นต้องมีการ build network ทาง professional นะคะ พอคิดให้ดี เอ๊ะ นี่คือเรื่องของ BNI เลยเนาะนะคะ effective networking cultivating the meaningful connections นะคะ การพัฒนาสายสัมพันธ์ที่มีคุณค่าและมีความหมาย leveraging relationship to enhance opportunities and personal development พลังทวีจากเครือข่ายสามารถช่วยคุณในการสร้างโอกาสและการพัฒนาของตัวเองได้ นี่คือสิ่งที่เรื่องภายนอกหนังสือทุกๆเล่ม เรื่องของ leadership โดยเฉพาะในเรื่องของธุรกิจ จะมีการพูดถึงเรื่องของ network พวกเราทุกๆคนใน BNI ได้เรียนรู้เรื่องของ network ตั้งแต่ day one ที่เราอยู่ในกลุ่มของ BNI เห็นไหมคะ โลกภายนอกเขายังเรียนรู้ที่จะใช้พลังทวี แต่พวกเราโชคดีมากๆ ที่เรามีพลังทวีของ network หรือ connection เหล่านั้นอยู่ในชุมชนของเรานะคะเขาบอกว่าพัฒนาเครือข่ายทางสายอาชีพนี่คือตรงเป๊ะเลย เพราะใน BNI ค่ะ เรามา build relationship ต่อกัน เพื่อมา build business referral partner มาแนะนำ connection ต่อกัน เรามาพัฒนาสายสัมพันธ์ที่ดีที่มีความหมายนะคะ long term relationship build นะคะ VCP ค่ะ visibility credibility และ profitability ของคุณ มาสร้างให้คนใน chapter know like trust คุณ ชอบคุณนะคะขอโทษค่ะ รู้จักคุณ ชอบคุณแล้วก็ trust ในตัวคุณ เมื่อคุณ build network แบบนี้ได้ คุณจะสามารถใช้พลังทวีนี้ในการสร้าง business opportunity และนอกจากนั้นยังสามารถสร้าง personal development ได้ด้วย เพราะเมื่อคุณได้อยู่รายล้อมด้วย network ที่เข้มแข็งและยอดเยี่ยม คุณก็จะได้พัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องด้วยเช่นกัน เห็นไหมคะ พวกเราชาว BNI คะ นี่คือข้อที่คนในโลกภายนอกบอกว่าเป็น secret และพยายามที่จะเรียนรู้ แต่พวกเรามีอาวุธลับนั้นอยู่ในมือ ส่งเสริมการบอกเพื่อนๆนะคะ ว่านี่คือสิ่งที่ยอดเยี่ยมมากๆ และเป็นหนึ่งในเคล็ดลับของความสำเร็จของเจ้าของธุรกิจ ใครเห็นด้วยกับข้อนี้คีย์เลข9เข้ามาใน chat box เลยนะคะคีย์เลข9เข้ามาใน chat box เลยว่า BNI ให้สิ่งนี้กับคุณจงใช้พลังทวีและสร้าง network ใน BNI ให้เข้มแข็งเพื่อช่วยตัวคุณเอง ในการพัฒนาโอกาสทางธุรกิจและพัฒนาความเป็นผู้นำของคุณ แล้วไปต่อกันที่ bucket ข้อที่ 4 กันเลยนะคะ ข้อที่ 4 คือเรื่องของ resources ค่ะ คือเรื่องของ resources ทรัพยากรเงินทุนระบบ เมื่อคุณมี knowledge เมื่อคุณมี skill เมื่อคุณมี network แล้ว สิ่งต่อไปที่คุณต้อง build ก็คือ resources ทรัพยากรเงินทุนระบบ คุณจำเป็นต้องบริหารทรัพยากรที่มีอยู่อย่างมีประสิทธิภาพ เพราะไม่มีใครที่มี unlimited resources แต่ใน BNI มอบ resources ต่างๆ ที่มีคุณค่าและมีความหมายให้กับคุณได้ ความรู้จากเพื่อน network จากเพื่อนที่จะช่วยคุณในการขยายธุรกิจ สิ่งเหล่านี้แหละค่ะที่เราเรียกว่าเป็น resources เป็นทรัพยากรของคุณที่ทำให้คุณก้าวหน้านะคะ การบริหารการเงินและก็ทรัพย์สินต่างๆนะคะ การบริหารทรัพยากรทางด้านต่างๆ อย่างมีประสิทธิภาพมีผลต่อการเติมเต็มในทุกมิติ ของชีวิต เห็นไหมคะ เมื่อสักครู่ตัวอย่างของคุณใบตองเป็นอีกหนึ่งมิติที่ยอดเยี่ยม คุณใบตองมี BNI Signature และ BNI ทั่วประเทศเป็น resources ที่ทำให้วันหนึ่งถึงแม้คุณใบตองประสบเหตุในชีวิตแต่ resources และ network ที่คุณใบตองมีนี่แหละค่ะ เป็นตัวช่วยให้คุณใบตองนั้นยังคงเดินหน้าต่อได้ นี่คือคุณค่าและขุมพลังของ resources ที่มหาศาล และเป็นหนึ่งในความลับที่กูรูต่างๆ บอกว่านี่แหละค่ะ คือความสำคัญจงสร้างและ nurture resources ของคุณให้ดี วันนี้ใครได้ฟังแล้ว คุณจะกลับไปพัฒนาไป nurture นะคะ ไปพัฒนาสายสัมพันธ์ของคุณกับเพื่อนๆใน chapter เพราะคุณรู้แล้วว่ามันสำคัญมากขนาดไหน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเป็น network ที่ดีหรือการเป็น resources เป็นแหล่งทรัพยากรให้คุณก้าวไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้งทั้งมิติของธุรกิจและการพัฒนาตัวเองใครชอบข้อนี้คีย์เลข 4 เข้ามาใน chat box เลยนะคะคีย์เลข 4 เข้ามาใน chat box เลยค่ะ แล้วไปต่อกันที่ข้อที่ 5 เลยนะคะ ไปต่อกันที่ข้อสุดท้ายของ the five buckets of life ค่ะ ข้อนี้สำคัญมาก ๆ เหมือนกันคือ reputation ค่ะ ชื่อเสียงที่จะผลักดันให้เราไปไกลกว่าเดิมเห็นไหมคะ BNI ปลูกฝังแล้วบอกว่า BNI คือ long term relationship กว่าคุณจะได้โอกาสทางธุรกิจ คุณจะต้องสร้างและปลูกฝัง reputation ของคุณ Do people know you? Do people know you? Do people like you? Do people trust you? นะคะ เมื่อเราผ่าน funnel ต่างๆ เหล่านี้ และคุณได้สร้าง reputation ชื่อเสียงของตัวคุณเอง และ BNI ปลูกฝังว่าต้องสร้างความน่าเชื่อถือสร้าง trust ให้เกิดขึ้น เมื่อนั้นแหละค่ะคุณจะสามารถนะคะมีขุมพลังทวีในการสร้างโอกาสทางธุรกิจได้อย่างยอดเยี่ยม ความสำคัญของการรักษาชื่อเสียงค่ะ ชื่อเสียงมีผลต่องานและความสำเร็จของเรา คุณเริ่มจากการ build small นะคะ success ใน chapter ทำให้เพื่อน trust จนเพื่อน trust คุณมากพอจนต่อไปสู่นะคะ referral ที่เป็น dream referral ของคุณ เพื่อนนะคะจะไม่ส่ง referral ที่เป็นโอกาสทางธุรกิจใหญ่ๆให้กับคุณ ถ้าคุณมี bad reputation reputation ที่ไม่ดีถูกไหมคะ เพราะฉะนั้น BNI เป็นโรงเรียนที่ดีที่สุดในการสอนสิ่งนี้นะคะ นี่คือเคล็ดลับนะที่เจ้าของธุรกิจในโลกภายนอกกำลังจะเรียนรู้กัน แต่พวกเรามีเคล็ดลับนั้นอยู่ในมือและเราปลูกฝังกันอย่างตลอดเวลานะคะ The role of authenticity and strategies for cultivating a positive and impactful image ค่ะนะคะ เราจะต้องจริงใจเป็นมืออาชีพนะคะเพื่อที่คุณจะ build image หรือภาพลักษณ์ของคุณ สร้างผลงานให้เป็นที่ประจักษ์ในเชิงสร้างสรรค์ และเมื่อนั้นละค่ะ โอกาสต่างๆ ก็จะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณ ไปต่อกันที่สไลด์สรุปเลยค่ะ นั้นสรุปแล้วในกฎข้อแรกนะคะ the five buckets of life นะคะปัจจัยความสำเร็จในชีวิตธุรกิจประกอบด้วย bucket 5 ข้อด้วยกัน knowledge ค่ะ ความรู้ ทักษะในด้านต่างๆค่ะ Network ที่เข้มแข็งนะคะ Resources ค่ะทรัพยากรที่ยอดเยี่ยม แล้วก็หมั่นสร้างชื่อเสียงของคุณให้ดีเมื่อนั้นละค่ะ คุณจะมี unlimited resource ที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จในธุรกิจของคุณนะคะ นี่คือเพียงข้อแรกเท่านั้นสำหรับ Private Victory ยังมีอีก 4 ข้อที่เราจะ cover กันในสัปดาห์หน้านะคะ เพราะฉะนั้นใครชอบคอนเทนต์ในวันนี้คีย์เลข9เข้ามาใน chat box เลยนะคะคีย์เลข9เข้ามา chat box เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะไปต่อกันที่อีก 4 ข้อของ Private Victory กันนะคะ จากหนังสือเรื่อง Diary of the CEO นะคะสำหรับวันนี้ BNI Business Booster Series ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับฟังขอให้วันนี้เป็นวันที่ยอดเยี่ยมของคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ